สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับก็จะมาปล่อยว่าวนะครับ เป็นฤดูร้อนนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 3 เมษายนนะครับ ก็จะเข้าช่วงสงกรานต์นะครับ จะมาปล่อยว่าวนะครับ อันนี้เป็นว่าว นี่ครับ <laughs> ก็ตามรูปแบบเลยครับ ก็จะมาปล่อยให้เบิ่งนะครับ ว่าสิขึ้นไปจั่งใดครับ บ่ใส่หางนะครับ ว่าวลำนี้ ครับ ไปเบิ่งกันเลยนะครับ โอเคครับ กะลมมีอยู่เด้อครับ ก็จะปล่อยขึ้น โอ้ เสือกยุ่งครับ เบิ่ง ก็ขออนุญาตปล่อยแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ครับ ลมบ่ค่อยมีครับ
โอเคครับท่านผู้ชม
<laughs> ลมบ่มี
ตอนนี้ก็ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ นิ่งเลยครับ ก็มีส่ายแหน่เป็นเล็กน้อยครับ กะลมมาเป็นช่วงนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน นี่ครับ ว่าวลำนี้ก็เบานะครับ ใส่กระดาษแก้วในการติดครับ เสือกเฮายังปล่อยบ่ทันหมด ก็เอามาปล่อยให้ชมครับ บ่ได้ปล่อยสูงเด้อครับ กะหน้าร้อนนี่ค้างคืนว่าวน้อยได้เด้อครับ กะว่าวใหญ่เอาขึ้นบ่ได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งกันชัดๆ เด้อครับ นี่ครับ กล้องกะบ่ดีเด้อครับ นี่ครับ กล้องผมก็บ่ชัดเด้อครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็มาปล่อยว่าวที่เฮ็ดคิดค้นขึ้นนะครับ <laughs> ก็ขอจบคลิปแค่เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ นี่ครับ กะดึงแฮงนะครับ ดึงแฮง